สวัสดีจ้า เดี๋ยวมื้อนี้สิพามาเบิ่งผักในตู้เด้อจ้ะ ว่าตอนนี้มีผักอีหยังแหน่ เพราะว่าเก็บหลายรอบแล้วจ้ะ อันนี้แมงลักจ้ะ ออกดอกดีดี ข้อยตัดดอกทิ้งหลายรอบแล้วเด้อจ้ะเนี่ย ดอกที่ว่ายาวๆเนี่ยข้อยตัดออก เพราะว่าจะได้ให้นางแตกยอด นี่พองอกออกมาใหม่ นางก็ยังมีดอกอ่อนๆอยู่ สงสัยจะเป็นถึงฤดูกาลนางเนาะจ้ะเนาะ พอออกมา ออกยอดมาแตกยอดมา ก็เริ่มแบบว่า เนี่ย มีดอกออกมาพร้อมเลยจ้ะนี่ มีดอกออกมาพร้อม แต่ว่ายังพอได้กินอยู่ พอเราตัดมันก็จะออกมาแบบนี้ ยังงามอยู่ แต่ว่าดอกก็หลาย หมู่อยู่ข้างนอกแฮ่งแต่ดอกเต็ม ข้อยปล่อยให้ดอกแก่เลยจ้ะ อันนี้ยังพอได้กินดอกยอดอ่อนจ้ะ สองกระถางนี่ย้ายออกมาจากข้างนอกเด้อจ้ะ แล้วข้อยก็มาตัดดอกทิ้งเบิดเลยนี่ ให้นางแตกยอดใหม่ เอาไว้กินสด นี่ผักบุ้ง ผักบุ้งก็บ่ค่อยงามแล้ว เด็ดกิน นางก็แตกมาเรื่อย แต่ว่าตามฤดูกาลแล้วเนาะจ้ะเนาะ ถึงเวลาของนาง อันนี้โหระพา โหระพาก็ตัดหลายรอบแล้วจ้ะ ก็แตกขึ้นมาใหม่ นางก็ยังงามอยู่เด้นี่ พอแตกยอดขึ้นมาใหม่เนี่ย หอมหอม หอมชื่นใจ กินกับขนมเส้นนี่อย่างแซ่บจ้ะ ขนมเส้นแล้วก็ใส่แกงเขียวหวาน ดูนางกำลังแตกขึ้นมา ตอนนั้นนางอยู่อันด้านนอกจ้ะ ข้อยก็เลยอันย้ายมาไว้ในตู้สี่กระถาง ข้อยอยากให้นางอันแตกยอดเร็ว เลยย้ายเข้ามาไว้ นางก็เลยอันกำลังเริ่มแตกจ้ะเนี่ย แตกตุมุติมิขึ้นมาเนี่ย เด็ดนางบ่อยหลาย หอมหอมเลยจ้ะ แมงลักคือกันหอม เข้ามานี่หอม เฮาย่างสากเฮาเป็นเฮ็ดแบบนี้เนาะ คือเอิ้นหยังเนี่ย เฮาไปจับเนี่ย กลิ่นนางจะหอมมากเลย อันนี้ใบบัวบกจ้ะ กระถางนี่รู้สึกว่าจะบ่ค่อยงาม สงสัยจะแน่น แล้วข้อยก็บ่ค่อยได้เด็ดกินนำ นางแน่น นางก็เลยอันบ่ค่อยงามปานใดเนี่ย นี่กระถางห้อย นี่กระถางหนึ่ง กระถางนี่ก็แน่นกันมากเลยจ้ะ บ่ได้เด็ดใบเหลืองทิ้งให้นาง กระถางนี่ดูห้อยลงมาพุ้นน่ะ ดูนางห้อย ห้อยเครือลงมา นี่ถ้าเม็ดนางแก่นี่เฮาก็เก็บเอาไว้เพาะได้เด้อจ้ะ ใบบัวบกเนี่ย เพาะจากเมล็ดก็ง่ายๆเด้อจ้ะ ถ้ามีเม็ด โอ้ เม็ดคืออัน โอ้ เม็ดหล่นออก สงสัยเริ่มสิแก่แล้ว เอาเม็ดแก่เนี่ย ไปเพาะนางก็จะงอกขึ้นมาจ้ะ เพาะจากเมล็ดก็ได้ หรือว่าเราจะเอาต้นน้อยไปเพาะก็ได้จ้ะ เวลาปลูกใหม่ นี่กระถางนี่ก็แน่นด้วยกัน จะพามาเบิ่งชะพลู ชะพลูตอนนี้งามงามจ้ะ ตอนนั้นขี้ฮ้ายหลาย ข่อยแม่นว่าสิบ่งอกให้ข่อยแล้ว ทีนี้นางแตกให้อย่างดีเลยพุ้นน่ะ ดูใบดู ใบเขียวงามสะออนจ้ะ ที่กี้เป็นแมงแม่ข่อยว่า โอ๊ย แทบว่าสิได้เอาทิ้ง บัดทีนี้ก็เอาไอ้น้ำยาล้างจานผสมน้ำด้วยจ้ะ มาฉีด จั่งใดอันนางกลับขึ้นมางาม แล้วแมงอันที่ว่าน่ะก็ตายไปจ้ะ มันบ่แม่นเพลี้ยเด้ มันเป็นแมงไอ้ไข่ จักเขาเอิ้นแมงหยังที่ว่ามันติดใบด้านหลังอะนะ แปะๆ น่ะแหม แมงแปะๆ ติดใบน่ะจ้ะ ข่อยเอาน้ำยาล้างจานผสมน้ำฉีด บัดทีนี้พอฉีดเปียกๆ แล้วข่อยก็เกาออกไปเนี่ย ให้นางหล่นนางก็ตาย เออ ได้ผลตลอดจ้ะ ลองเบิ่งเด้อท่าน ของผู้ใดมีแมงเกาะแบบที่ข่อยว่าเด้อจ้ะ เนี่ย นางสิแตกใบใหม่ให้ทุกต้นเลยนี่ ต้นนี้ก็งามงาม ใบเขียว ใบเขียว ใบใหญ่ อันนี้เป็นใบแหมนี่ เป็นหยังอีกบุนี่ ขึ้นมานี่ มีอยู่จักกระถางนี่ มีอยู่หกกระถางจ้ะ หกกระถาง งามทุกอันนี่ กำลังงาม กำลังแตกให้ดีดี เพีย กินเมี่ยงเนาะ กินไอ้ยำแหนมกะแซ่บคือกันจ้ะ กินกับยำแหนม แกงใส่หอยก็แซ่บ ข่อยมีหอยอยู่บ่ได้แกง แกงใส่หอยแซ่บ กระถางหนึ่งกระถางหนึ่งข่อยเอาปลูกรวมกันหลายต้นเด้อจ้ะพุ้นน่ะ ถ้าเอาไปแยกเนี่ยได้ประมาณสามกระถาง สี่กระถาง ถ้าไปแยกปลูกนะ ดูข่อยปลูกรวมกันหมดนะจ๊ะ ปลูกรวมกันกอใหญ่น่ะ ใส่กระถางหนึ่ง เพราะว่าประหยัดพื้นที่ นู่นน่ะ ดู แน่นเปี้ย แน่นเปี้ยเลยจ้ะ ถ้าซื้อไปปลูก ไผซื้อไปปลูกนี่ ไปขยายได้หลายกระถางจ้ะพุ้นน่ะ อันนี้กระถางน้อยๆ แต่ว่าอย่างหลายจ้ะ อยู่ในกระถางนี่อย่างหลายเลยพุ้น ชะพลูเต็มเลย นี่ นางแตกไอ้เครือหยังนะ เท้าเครือเนาะ นางเท้าเครือลงมาพี้ ยาวๆ อันนี้ถ้าปลูกอยู่บ้านเฮาเนาะ เครือเนี่ย ถ้าเท้าลงดินนางก็จะแตกใหม่เด้อจ้ะนี่ เพราะว่าจะมีฮากตรงนี้ แต่ว่าอยู่นี่พื้นที่ มันบ่ได้ปลูกลงสวนคือบ้านเฮาแล้วเนาะ มันบ่ได้อากาศอุ่นคือบ้านเฮา อยู่บ้านเฮานี่เท้าเครือไปเรื่อยจ้ะ เบิ่งพุ้น ชะพลู เบิ่งไกลๆ งามๆ เด้อจ้ะ ส่วนนี้บักกอก บักกอกเป็นหยังก็จังขี้ฮ้ายอีกแล้วนี่บักกอกสิเป็นแมงตัวนี้ข้อยบ่ได้เบิ่ง นี่แมงอันนี้จ้ะที่ข้อยว่านี่ ที่ขึ้นชะพูนี่มันจะเป็นแมงอันนี้จะเขาเอิ้นแมงหยังนี่ นี่ จะได้ฉีดยาตัวนี่ บักกอกข้อยอะ บักกอก มีผักบุ้ง ผักบุ้งอยู่กับไอ้ อิหยังเนี่ยผักแพรว ผักแพรวกระถางน้อยๆบัดทีนี้ข่อยมาวางตั้งไว้เทิงผักบุ้งนางก็เลยแทงหากน่ะไปติดกับผักบุ้งดึงออกก็บ่ได้เด้อจ้ะ ก็เลยติดกันเลย นั่นโหระพาที่ปล่อยให้ออกดอกแก่ ปล่อยไว้อย่างซั่นล่ะเพื่อได้เก็บเม็ดจ้ะ นี่กะเพรา กะเพราอันนี้ข่อยปล่อยให้ ออกดอกแก่จ้ะสิเก็บแนวเก็บแนวอัน โอ้ผิดเก็บแนวเนาะจ้ะเก็บเม็ดเก็บแนว เอาไว้เพาะ มีผึ้งพร้อมด้วยเนี่ย เหมือนกับมันจะแห้งแห้งแต่ว่ามันจะมีเม็ดบ่เนี่ย มันเก็บแนวยากบ่คือบ้านเฮาเนาะจ้ะเนาะ อากาศมันบ่คือกัน แต่ว่าพันธุ์นี่หอมหอมจ้ะ กะเพราขาวกะเพราขาวกะเพราไอ้พันธุ์นั่นที่ว่า อยู่ตามสวนทุ่งนาบ้านเฮานั่นจ้ะ นี่ก็เก็บใส่อันแช่แข็งหลายรอบแล้วจ้ะเนี่ย ดูว่าก็เด็ดดูพุ่นน่ะ เด็ดยอดระบอมระแบมเลย นี่ใบบัวบกกระถางนี่นี่งามจ้ะพุ่นน่ะ ดูยอดดูใบใหญ่ๆใบใหญ่อันนี้จ้ะอันนี้ข่อยเก็บกินประจำข่อยดึงขึ้น ดึงขึ้นให้นางไอ้ บางลงอะจ้ะเนี่ยดึงเอาเลยง่ายๆดึงเอาไปจิ้มป่นจ้ะ นี่ก็ยาวคือกันเด้นี่ พุ่นน่ะ เท้าลงมายาว นี่ก็ยอดกอก บักกอกเนี่ยรู้สึกว่าจะ มีปัญหา3ต้นเลยนี่ที่ต้องรีบฉีดน้ำยาจ้ะนี่นี่ต้นใหญ่ ต้นใหญ่ก็เป็น ต้นใหญ่ก็เด็ดกินหลายรอบละ นุ่นกะเพราคือกันจ้ะนี่ฝั่งนุ่นกับกะเพรา ยอดก็ยังเหลือหลายอยู่เด้จ้ะนี่ ขนาดข่อยตัดไปเมื่อก่อนเนี่ย ยอดเหลือเต็มเลย อันนี้แมงลัก แมงลักก็ กะเพราอยู่ในกระถางเดียวกัน กระถางนี่ ใบบัวบกบ่ค่อยขึ้นจ้ะปีนี้เพราะว่าอันข่อยไปปลูกกะเพราใส่นาง พุ่นน่ะเห็นแต่ยอดน้อยๆดู ต้นน้อยๆขึ้นนางขึ้นมาบ่ได้เพราะว่ากะเพรางำเนาะจ้ะ จะมีกะเพรา มีแมงลัก อันนี้เป็นโหระพา อีกตัวหนึ่งอยู่รวมกันจ้ะ ในกระบะนี่รวมกันเบิดเลย โหระพาต้นนี้ก็งามๆ ดูยอดอะ ต้นเดียว แต่ว่างามจ้ะ เด็ดเรื่อย แตกเรื่อย พี้ กะเพราข่อยฟังนี่ ดู พอเด็ดไปนางก็จะแตกขึ้นมาใหม่เรื่อย กว่าสิหนาวเนี่ยก็ได้อีกหลายอยู่เนี่ย ได้กินอีกหลายรอบเนี่ย นางแตกให้ดี ยอดใหญ่ๆ เด้อจ้ะ งามๆ เด้ พุ้นน่ะ แตกงาม ต้นอยู่ข้างนอกแฮงแต่งามจ้ะ ที่มีดอกน่ะ แค่นี้ก็หลาย เพิ่นกินบ่หวาดบ่ไหวจ้ะ เยอะแยะ แค่นี้ก็เยอะแยะแล้ว แน่นด้วยผักจ้ะ ตู้ข่อย ด้านหลังก็เต็มกับมะระ ด้านตู้ที่สองกับบักเขือเปราะ แต่ว่าเขือเปราะหน่วยบ่ค่อยหลายจ้ะปีนี้ เดี๋ยวคลิปนี้จบลงแค่นี้ก่อนเด้อจ้า คลิปหน้าจะถ่ายอย่างอื่นมาให้เบิ่งใหม่อีก ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปแน่จ้ะ และขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีจ้า